ผลัดแผ่นดินโดยธรรมสยามชาติ ทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงจำเริญราชประชาฉัตราภิวัฒน์ ให้เทียมทัศวัฒนาสู่อารยะ
ตั้งแต่สยามทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษเมื่อปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการค้าเสรี เปิดระบบเศรษฐกิจสยามสู่ระบบเศรษฐกิจโลก ทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่ใช้เงินตราเชื่อมโยงกับระบบเงินตราต่างประเทศ หลังจากนั้นชาติตะวันตกได้ส่งทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีและทำสนธิสัญญาตามแบบอังกฤษอีกหลายประเทศ
การเปิดประเทศเนี่ยมันมาพร้อมกับการยอมรับสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของมหาอำนาจ หมายความว่าเรายอมเสียอำนาจทางการศาลนะฮะ การยุติธรรมนะการดำเนินนะระบบกฎหมายเนี่ยนะให้กับ ตะวันตก เพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์จากการค้าเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยใช่ไหมก็จะอยู่ในมือของทุนต่างชาติ ผลจากการที่มีระบบกฎหมายแบบ สองมาตรฐานนะฮะแบบเนี้ยก็คือไม่เท่ากันมันนำไปสู่การที่ ชนชั้นพ่อค้านายทุนของสยามเองเนี่ย ไม่มีโอกาสได้เติบโตเต็มที่
ในรัชกาลนี้ทรงสานต่อพระราชดำริที่จะทบทวนและแก้ไขสนธิสัญญาไมตรีการพาณิชย์และการเดินเรือระหว่างสยามกับชาติตะวันตกจากสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเพื่อให้สยามมีเอกราชในอำนาจศาลและการเก็บภาษีโดยสมบูรณ์ เพียงสองปีแรกในรัชกาลของพระองค์การเจรจาแก้ไขสนธิสัญญากับชาติตะวันตกห้าประเทศคือสวีเดนฝรั่งเศสอิตาลีเบลเยียมนอร์เวย์ก็สำเร็จลุล่วงและดำเนินการตามสิทธิที่ได้คืนมาโดยสมบูรณ์ในอีกสิบปีต่อมา บุคคลที่รับสนองพระบรมราโชบายคนสำคัญคือดอกเตอร์ฟรานซิส บีแซที่ปรึกษาชาวอเมริกันซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรีเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นับเป็นชาวตะวันตกที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยคนหนึ่ง